ครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมนะอยู่กับผมรายการ ncrazy TV นะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม The
The Ghost ตือ
ไม่นะไอพวกบัตรสีบัตรทะเล มึงทำอะไรกันเนี่ย แล้วไม่ทำกันบนฝาผนังเนี่ยมันเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
เฮ้ยเอ๋ย ยังเข้ามา
รอตะวันนะครับ
โอเคตอนนี้เรากำลังรอ
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมทุกคน
น้องตะวันนะ โอเคครับเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับผีแล้วให้โค้ดตะวันไปดิเกี่ยวกับผีตัวนี้นะเราก็ได้ไปศึกษามาแล้วหลังจาก part แล้วที่เราได้ตายผีมานะโอเคเราก็ได้ไปศึกษามานานแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้เล่นสักทีนะโอเคเราก็ไปติดไมค์ควยนะโอเคไมค์ครับ
มาศึกษานั่งเล่นสองคนนะฮะ
<laughs> โอเค โดยผีในเกมนี้มันจะมี skill นะก็คือสามารถปีนผนังได้นะก็คือ360องศาได้มันจะปีนไปได้ทุกที่เลยนะโอเค นะฮะ skill มันง่ายๆฮะแล้วก็มีความแล้วก็เดินเร็วเนาะโอเคโดยผีนะจะสามารถหลีกเลี่ยงได้โดยการปิดไฟนั่นเองนะก็คือปิดไฟเพื่อผีเราจะหายตัวนี่ ยังไม่หยุดทำอยู่ไอเด็กเหี้ยบัตรสลีบัตรสลี ไอ้เหี้ยมันเป็นกองกอย
บลาบลา
แบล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 
บลา
โอ้ไอ้เหี้ยนี่แม่งเอ้ยหลอนกว่าผีอีกไอ้เหี้ยดูท่าเดินเลย เหี้ยเลย ไอ้เหี้ยนี่มันสมลมไททันหรือผลิต <laughs> สมแล้วที่เป็นแก๊งไร้สมอง
อะไรนี้
อะไรเนี่ยข้าวมันไก่ทำอะไรเนี่ย
1 hour later.
ว้ามาแล้วอ่ะ
วันมาแล้วเกมเริ่มแล้วว่ะ
โอเคอันดับแรกเราจะต้อง
ปิดไฟฉายเดิน
แล้วมึงจะเห็นอะไรมาอะไร เปิดประตู เก็บค้อน อ้าว ค้อนหาย
รอยเหี้ยอะไรมึง
เอาไปนู่นแล้วค้อนกู ไอ้ควาย ตะวันทำไมไม่พูดในดีดวะ
ด้วยเปิดไมค์ในเกม
ไปเปิดไมค์ในเกมทำไมวะกูไม่ได้ยินมึงหรอก ไอ้ควายเอ้ย ไม่เปิดดีเปิดสวิตช์ดีทำไมไม่เปิดเนี่ยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยภารกิจของเราก็คือการ อย่าพึ่งดีมึงรีบเคาะไปไหน
เราต้องเก็บ
โอ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
ระฆังมาก่อน ตะวันนี่พูดในดีจ้ะ
ไม่รู้เหมือนกันตะวันไม่พูด
ขอดี
หิว เดี๋ยวชื่อมึงแปลกๆนะหิวแต่หวีหวีกล้วยไหมเพื่อนเอ๋ย
ขอดีขอดี ขอ
มึงก็ขอดีใครมี this is a ครอน
ผมหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยกูมาห้องใหม่แล้วไหม บามาเปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากับกูดิ มันไม่เปิดหรอกใหม่เราต้องมาเปิดอันนี้ก่อน อืม เฮ้ยไม่
ปิดไฟละปิดไฟละ
เอาว่า
<laughs> เสียงมาจากเครื่องไอ้ใหม่เลยไอ้เหี้ยแล้วไอ้ใหม่อยู่กับใครวะ
อยู่คนเดียว
ไม่ได้อยู่กับกูเหรอ
ไม่ได้ไป
เปิดเครื่องเสร็จยังนี่
ไอ้ควายเอ
เสร็จแล้วเนาะไอ้ควายเอ้ย
้ย
มันกำลังไปทางซ้ายมืออะ ทำไง
อุ้ย คานต่อหน้าต่อตากันเลย
ปิดไฟดิ
อุ้ย
ต่อหน้ากูเลย
อุ้ยปิดประตูแล้ว
ไอ้เหี้ยต้อแม่งโกงเกมไอ้เหี้ยจอโคตรสว่างเลย ไอ้เหี้ยเดินเปิดไฟยังไม่มีปัญหา
สว่างห้องเลย
ต่อไม่ได้เปิดไฟต่อไม่ได้ปิดไฟฉาย
เหรอทำไมมันสว่างเกินไปละ
กูก็สว่างนะเนี่ยกูก็ไม่ได้เปิด
เฮ้ยตัวเฮียอะไรน่ะเฮ้ย เฮ้ย มายาวไปตัวเฮียอะไรไม่รู้ข้างนอก
ไอ้ควายเอ้ยแล้วตะวันไปไหนวะ
ไม่รู้
ตะวันมองเท่งไปยัง ก็ยังอยู่นี่
แต่มันไม่ออกดิ้นไปเร็ว
<laughs> เหรอ ภาพอุโมงค์ปริศนา เป็นผีในอุโมงค์นะฮะ ข้างหลังเขียนว่า อะไรไม่รู้ เรายังอ่านอันนั้นไม่จบเลยไหม เฮ้ยไม่เสียงมาเสียงมา
ปิดไฟ
เฮ้ยเดี๋ยวกูแทรกเข้ามานี่ กูแทรกเข้ามาในกล่องได้ไงไหม มึงดูดิกูเข้ามาอยู่ในกล่อง เฮ้ยไม่เสียงมากมายละ กรอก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  ผีกรอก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  กรอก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  กรอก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  ไปแล้วไหม อย่างหลอนเลยกูเข้าไปแทรกยังไงวะ ไอ้ควายเอ้ยมึงไม่ให้กูออกเลยเหรอ เสียงไม่ก็ไม่ กรอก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  เฮียนี่แม่งน่าโดนผีฆ่าไปแดกจริงๆเลย เฮ้ยเราไม่ได้ไปไหนแน่เลยไหมใครจะเป็นคนผู้กล้าเสี่ยงตาย
ไป เข้าทางนี้ก่อน
มีไงเนี่ยทางกูเนี่ยมา
ทางนี้ก่อนเรายังไม่มาเปิดตึกน้ำเลย
อุ้ยศพตะวัน เฮียนอนค้างเลย
แม่นาตะวัน
ตะวันคุง ไหนวะตรงที่ไอ้ใหม่อ่านยังอ่านไม่จบเลยวันนั้น
เข้าไปลองตายแม่งกำลังอ่านอยู่ดี
มึงเจอแถวๆนี้ไม่ใช่กูจำได้
ๆเออเดินเข้าไปลึกๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวก็เจอละ
เจอไหม key อะไรสักอย่าง keyword
keyword คือ ศพตะวันมาตายอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
เฮ้ย อยู่กับใหม่เนาะ
Yes
กรอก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 เสียงแม่งมาเลยแม่ง
ปิดไฟละปิดไฟละ
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย เกมแม่งบัก ไม่รู้กูอยู่ไหนนะกูเดินมั่ว
เจอสมุดอ่ะ
เดี๋ยวอ่านให้ฟังนี่ใหม่
ชื่อว่า Dangerous Genetic
มันแปลว่าอะไรอะ
Experiment
ให้ต่อ
หนังสือที่เก็บเราเก็บไปไม่ได้อะเราดูได้อย่างเดียวเปิดยังไม่ได้เลย
เหรอให้
อืม
ต่ออ่านนี่ดูดิมันคืออะไร
มันไม่มีอะไร
อะไรใครติ้งต่องติ้งต่อง <laughs> อย่างหลอนเลย
ทำไมตรงนี้ประตูเปิดอ่ะ
เปิดเข้าไปไงอุ้ยใหม่กูเจอห้องที่เป็นห้องกงด้วยโอ้โหเราไม่เคยเดินมาไกลขนาดนี้มีรูปภาพใหม่ด้วย เป็นภาพของ ฮ่องกงใหม่
ตบปุ่มมานะ
เป็นฮ่องกงอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็
ไม่มีใครทำพลังงานเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรข้างหลังต่อดูดิเป็นฮ่องกง เป็นที่นี่แน่นอนไม่เรามันอาจจะเกี่ยวกับการทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะ มีอะไรไหมทางนี้นะ ไม่มีเนาะ เฮ้ยมันมาปิดไฟ กรอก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  เอาวะน้องใหม่ เอาวะกูก็เซียนกันเอ้ยมีที่ปลดล็อกอีก
ไอ้เหี้ย
เอ้ามึงลืมปิดไฟเหรอ
มันมืดเกินไปกูมองไม่เห็นเปิดไฟปุ๊บตายเลย
เหรอ
อืม
เฮ้ยใหม่แม่งโดนกรอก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 ละ โอเคเปิดแล้วใหม่
มันจะไปสำรวจทางที่ยังไม่เคยไป
ไม่เอ้ยไม่โดนกรอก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 
ตรงไหนวะ
ไม่ฟังเสียงมันเลย
มันไม่มามันไม่มีเสียงมาด้วยซ้ำอยู่เปิดไฟปุ๊บมันวิ่งเลย ว่าถ้าไม่เปิดไฟก็ไม่เห็นนะ
กูได้ยินเสียงมันแล้วไหม
โอเค
กรอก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  กูอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้กูหลอนละ
ตรงนี้มีทางแยก ขึ้นบันไดมา เอ๊ะ แปลกๆว่ะ ขึ้นบันไดมาเจอนิว
เฮ้ยไม่ กูเจอภาพถ่ายอะไรไม่รู้
เอาภาพมาห้องนี้เนมภาพเดิม
ห้องไหน
ห้องเก่าเลย
ห้องตรงไหน
ห้องเก่าเลยนี่ไง นี่ไง
เฮ้ยมันคันไปแล้วต้อ
มึงดูดิห้องไหน
ห้องนี้ไง
ชื่ออะชื่อ
นี่ไง
ทางเดินท่อระบายน้ำเหรอ โอเคใกล้ๆกูนี่วะ กูปิดไฟเดินกลับแม่งเลยนะ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมากรอกกรอกกรอกข้างหูแล้วไหม
นี่มันกล้องยังไม่มีใครเก็บไปเลยเนี่ย
เดินชิดกำแพง เลี้ยวขวา แล้วก็ เลี้ยวขวาอีกทีนึง นั่นก็ตรงไป ไหนภาพใส่ตรงไหน กูมาแล้วท่อระบายน้ำ เห็นมึงแล้ว
ตรงนี้เนี่ย
เอาวะ เป็นภาพอะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ยหมุนได้ด้วย คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันกรอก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 มาแล้ว เฮ้ยต้อมันมีต้นไม้มันมีภาพตรงนี้ด้วย เนี่ยมันต้องมีเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
หมุนสองฝั่งให้มันเหมือนกันหรือเปล่า
เฮ้ยมึงก็ให้มันตรงกันดี ภาพนะ
มึงหลอนอะไรเบสออกไป
มึงทำคุยอะไรกูถามมึงดิฮะ ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยดีเพื่อนอัดคลิปอยู่เนี่ย ไป ยาวไปยาวไป เสียงมาแล้วไอ้เหี้ยปิดไฟดิปิดไฟ แม่งเอ๋ยมันจะกลอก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 
อืมกรอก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 
กลอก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 ทำเหี้ยอะไร ว่ากูจะเดินไปทางออกแม่งเลย เฉย
ตะวันบอกตะวันพูดไม่ได้
ทำไมอ่ะ โอ้ย ไอ้เหี้ย กูแค่เปิดประตูยังไม่เปิดไฟเลยนะ เนี่ยใหม่อะไรวะ
เหมือนกูแหละ
ผ่าน ฉันได้ล็อกตัวเองและทิ้งกุญแจไว้ในห้องนิรภัยในกรณีที่
ตรงเดียวกันกับกูเลยเอ้ยกูตายตรงนี้แหละ
ฉันกำลังจะ
ค้อนกูด้วย
ทำการทดลอง <laughs> ไม่สำเร็จรหัส เพื่อเปิดตู้เซฟ
รหัสนั้นก็คือ
17
อยากรู้ก็ไปตามหาเอาสิไปหาเอาเลยฉันเอารหัสทุกตัวไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
เมษา ไอ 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 ไอควายเอ้ย
ทำไมเบสออกเข้าดิสรัวๆกูเตะมันออกจากดิส
<laughs> เอาวะมึงตายมึงตายมันวิ่งตูดมึงแล้ววิ่งตามตูดแล้วปิดไฟดิปิดไฟ โอ้มึงไม่ปิดไฟแล้วโอเคครับผู้ชมเจอกันใหม่ part หน้านะยังไม่ผ่านดีนะ